สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้ แม่เพนพาน้องคำแพงมาเที่ยวที่สวนดอกไม้เนาะ คำแพงอย่าดื้อนะลูกตกเด้อ แม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเนาะหลังจากบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องหลายมือหลายวันแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพนกะอยากน้ำเวียกน้ำบ้านนี่แหละค่ะเนาะไปซอยนั่นซอยนี่บ้านนั่นบ้านนี่เนาะค่ะ กะบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะแต่ว่าก็ลงในกลุ่มให้อยู่ทุกมือค่ะเนาะ เอฟ ซี กะมื้อนี้กะแม่เพ็ญได้มีโอกาสมา ข้างนอกบ้านแล้วก็จะมาถ่าย ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ อันใดสิ่งใดที่แม่เพ็ญเฮ็ดบ่ได้เนาะแม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยให้ที่บกพร่องในหน้าที่การงานของเจ้าของเนาะเพราะว่าหน้าที่เจ้าของต้องมีหน้าที่หาแนวทางลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องบ่ขาดเนาะแต่ว่าแม่เพ็ญเฮ็ดไปขาดไปแล้วสองมือเนาะ ค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะหลายๆคนเพิ่นก็ทักมาหาเป็นหยังแม่เพ็ญบ่ลงคลิปแม่เพ็ญก็ติดงานติดธุระเนาะซอยไปซอยงานเฮือนนั่นซอยงานเฮือนนี่ไปแต่เช้าจังซี่ มากอะบ่ได้บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ ก็ขอโทษไปก็แล้วกันเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะเอาภาพบรรยากาศสวนดอกไม้สวยๆงามๆดอกไม้กำลังงามค่ะ เอฟ ซี งามแฮงค่ะ อยู่บ้านแม่เพ็ญนี่แหละค่ะเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่ ออกจากบ้านแม่เพ็ญมานี่ก็สิบกว่าโลนะคะ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะ ข้างบนจะเป็นน้ำตกเนาะข้างบนจะเป็นน้ำตก ข้างล่างนี่จะเขาจะมาเฮ็ดสวนดอกไม้อยู่นี่ให้คนเล่นคนเที่ยวมีสร้างให้ขี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มีสร้างให้ขี่โอ้ยงามงามค่ะดอกไม้ นี่ค่ะ ดอกคูณก็กำลังบานเหลืองอลามเลยเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งคำแพงพุ่นน่ะ ดื้อว่าสั่น คำแพงระวังตกนะ ขึ้นสูงจังเลย ไม่กลัวเลยนะเธอน่ะ มึงไม่กลัว <laughs> คำแพงค่ะ เอาฟ้อนด้วยฟ้อนด้วย ฟ้อนดู ตกนะลูกนะ เก่งมากเลยนะเธอน่ะ ขึ้นฮอดเพ่งหุ่นบ่ไม่ย่าน เนาะคำแพงแกงส้ม เฮาฮักเจ้าเด้อคอยฮักหลวงพระบางนะเพิ่นเขียนป้ายซะหั่น คอยฮักหลวงพระบาง ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรืองอู้งามงามค่ะ เจ้าเฮ็ด นั่นเขาเจ้าเอิ้นดอกอีหยังนะ ก็มาหลายเทื่อแล้วเนาะ งวดที่แล้วอันย่ากับเขา กับย่าพาย่ามาเพิ่นก็ได้มาเที่ยวอยู่เนาะ นะป๊าดดอกไม้แหม เอฟ ซี อะ ดอกไม้แหมงามงามค่ะ สีสันสวยงามออกดอกหลายเนาะ อันน่ะอันนั้นเป็นสีดอกดาวเรืองสีเหลืองเหลือง อ้ายงามค่ะงามค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อผู้ใดแม่เพ่นได้ภาพบรรยากาศมาฝากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่อว่าตัวเลขมื้อนี้จะได้ตัวใดกันแน่ค่ะ สวยจังเลย คำแพงแกงส้ม สวยไหมลูกสวยไหม หืม หมานะ มีความสุขหลาย
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวผีเสื้อ เสื้อผีเสื้อไปแล้ว
มามามา สวยไหม
โอ้ผีเสื้อเอ้ยผีเสื้อ ไม่จับไม่จับกลัว
จับสีจับสีมาสั่นกลัว
นี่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 ผีเสื้อมาตรงนี้อีกแล้วนี่นี่นี่ ไปแล้ว
<laughs>
เหนื่อยไหมคำแพงเหนื่อยไหม
โอเคค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้แม่เพนพา เอฟ ซี มา เบิ่งธรรมชาติอยู่ที่ <laughs> ภูเขา เนาะ วันนี้แม่เพนมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้แม่เพนมาซอยงาน หัวหน้าเก่านะคะ หัวหน้าเก่าแม่เพนนี่ล่ะ กะเพิ่นมา สูตรบ้านเนาะปีใหม่สูตรบ้านกะเพิ่นก็เลย อ่าเราให้มาซอยงานกะได้มาซอยงานเพิ่นตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะหลักกะมื้อนี้ก็มาซอยแต่เช้าแล้ว นี่ค่ะ เตรียมแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นไปรับพระมากะสิมาสันเพลอยู่นี่เนาะ ค่ะแม่เพิ่นก็มาซอยเพิ่น เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ <laughs> ปะคำแพงถิ่มไว้บ้านพุ่นล่ะค่ะ เอฟ ซี มากับสิบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะซอยเพิ่นเอาถิ่มไว้น้ำเอื้อยน้ำอายเพิ่นพุ่นล่ะ ค่ะ บ้านเพิ่นก็จะตั้งอยู่ภูเขาแน่เนาะ พูนทางหลวงค่ะ ทางใต้พุ่นค่ะ ปูยางลาดยางค่ะ ทางหลวงไปทาง อ่าหันไปทางซ้ายมือ ก็จะเป็นไปทางจังหวัดน่าน หันไปทางขวามือก็จะเป็น ไปทางบ้านแม่เพ็ญนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็ เพิ่นเป็นหัวหน้าโครงการเนาะเพิ่นก็เลยมาซื้อที่อยู่นี่เพิ่นคนอยู่เวียงจันทน์พุ่นแหละเนาะ เพิ่นไปซื้อมาซื้อที่ปลูกบ้านไว้นี่ปลูกบ้านไว้นี่ค่ะ สวยงามค่ะ บ้านทิ้งไว้นี่ค่ะ ตะกี้ก็แม่นแม่เพ็ญนี่แหละค่ะแม่เพ็ญบ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ฝั่งนั่นกะมาเฮ็ดงานให้เพิ่นเฝ้าบ้านให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้แม่เพ็ญบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นก็แม่นคนอื่นมาเฝ้ามาอยู่มาบัวระบัดให้เพิ่นเนาะ นี่ค่ะรอบๆก็จะมีปลาปลาบักฮุงแหม บักฮุงสุกแหมสองหน่วยสามหน่วยพุ่นน่ะพอเอาลงแล้วนั่นเนาะ พุ่นน่ะ มันสูงแห้ง บ่มีคนอยู่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอาคลิปนี้แม่เพ่นกับสภา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางของ อ่าหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์เนาะว่าจะได้อาจารย์ใดเซียนใดถาเบิ่งน้ำกันค่ะเนาะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยภาพธรรมชาติมาฝากมาตอนค่ะนี่ค่ะ แม่เพ็ญกะ บ่มีหยัง จะ มอบให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะก็มีแค่คำอวยพรค่ะปีใหม่ฟ้าใหม่มื้อนี้เนาะมื้อนี้มื้อดีมื้อสันวันดีก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็แล้วกันค่ะกับทุกคนแล้วก็ เจ้าของช่องพร้อมนะคะเอาคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา ทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ